คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่เห็นว่าสมบัติสำคัญที่สุดคือสุขภาพ ไม่มีใครรักสุขภาพตัวเราเท่าตัวเราเอง คนเราทุกคนเนี่ยสามารถมีความหนุ่มความสาวได้ แม้ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่งั้นก็กลายเป็นคนแก่ก็แก่แล้วแก่เลย คนวัยรุ่นก็ใช้ชีวิตประมาทไปเลย เพราะฉันยังหนุ่มอยู่ไม่ได้นะครับ บางอย่างผิดปกติกับร่างกายเราเนี่ยแต่เราไม่รู้หรือเราไม่ได้ระมัดระวังว่าเนี่ยคือสัญญาณเตือนแล้ว ความเสื่อมนี่แหละคือการเริ่มป่วย ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของการเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสาเหตุของอัตราการตายในประเทศเราถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังมีโรคอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเบาหวาน สอง โรคความดันโลหิตสูง สาม โรคไขมันสูง สี่ โรคถุงลมโป่งพอง โรคสุดท้ายมาแรงแซงโค้งมากๆคือโรคอ้วน ทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยคือโรคที่เราสามารถทำตัวให้ดีแล้วป่วยช้าได้หรือไม่ป่วยได้ เรามีโอกาสนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ป่วยดูแลตัวเองซะ ความ advance หรือพัฒนาหรือความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยไปไกลมากๆ จนเราสามารถที่จะทำได้ถึงเซลล์ถึงโมเลกุล การตรวจเลือดสามารถลงไปได้จนถึงว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ให้พันธุกรรมโรคอะไรเรามาบ้าง ทางวิทยาศาสตร์วิจัยมาแล้วว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเหมือนกันเลย แสดงว่าเรากินยาสูตรเดียวกันทุกคนในโลกนี้ไม่ได้ Personalized Medicine หรือว่า Precision Medicine ก็คือการรักษาโดยการเอาผลเลือดทั้งหมดและผลการวิจัยและผลพันธุกรรมมาดูว่าร่างกายของคุณเนี่ยขาดอะไร ถ้าขาดอะไรเราก็ซ่อมที่ต้นเหตุที่เสียนั้นๆ แนวทางในการมีชีวิตดีอย่างมีคุณภาพ คือการนอนหลับที่ดี กินอาหารที่ดี การออกกำลังกายที่ดี การมีสุขภาพจิตที่ดี การจะทำให้ดีเนี่ยข้างในเนี่ยต้องแข็งแรง ไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีนำมาซึ่งทุกอย่าง แล้วแต่เราอยากได้